พระแก้วมรกตชุดไตรภาคี ลงรักปิดทองพิมพ์ใหญ่ เจ้าคุณนอ สองห้าหนึ่งสาม สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมพระ สายเจ้าคุณนอนะครับ ซึ่งค่อนข้างหายากนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงมานานนะครับ อันนี้เป็นพระ ชุดไตรภาคีนะครับ ออกที่ วัดเขาบางทรายนะครับ ชลบุรีนะครับ จัดสร้างโดยนายกยุวพุทธ ยุวพุทธิกสมาคม ชลบุรีนะครับ สร้างเพื่อสมทบทุนหาทุน จัดตั้งมูลนิธิ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ นะครับ เจริญนะครับ อาจารย์ อาจารย์พระอุปัชฌาย์ของเจ้าคุณนอนะครับ เอ่อพระชุดนี้นะครับ เป็นเรียกว่าพระชุดไตรภาคี เพราะว่าแรกเริ่มเนี่ย เอ่อก็จะ จะจะจัดสร้างสาม สามพิมพ์นะครับ มี มีพระแก้วมรกตนะครับ มีพระพุทธชินราช นะครับ แล้วก็มีพระพุทธสิหิงค์ นะครับ จะมีทั้งหมดสามพิมพ์นะครับ แต่ว่าพอถึงเวลาจัดสร้างจริงก็มีเพิ่มเติม เป็นรูปเหมือนเจ้าคุณนออีกหนึ่งพิมพ์ด้วยนะครับ พระชุดนี้จะสร้างค่อนข้างน้อยนะครับ สร้างสำหรับพิมพ์ใหญ่ลงรักปิดทองเนี่ย สองร้อยห้าสิบองค์นะครับ สองร้อยห้าสิบชุด นะครับ แล้วก็จะมีพิมพ์ใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงรัก ปิดทอง แล้วก็ไม่ได้โรยตะไบทอง แต่มีเกศานะครับ ก็เรียกว่าเป็นพิมพ์ธรรมดาไม่ได้ลงรัก ก็มีสร้างด้วยนะ สร้างเพิ่มเติม สร้างอยู่ในพิธีเดียวกันนะครับ สร้างอีกประมาณ สองพันห้าร้อยสิบสาม ชุดนะครับ จัดสร้างเนี่ยใช้มวลสารตอนเป็นผงเนี่ยตอนที่ยังไม่ได้กดพิมพ์นะครับ หลังจากได้มวลสารก็เอาไปให้เจ้าคุณนอนั่งอธิษฐานจิตอยู่ ไตรมาสนะครับ ครบไตรมาส แล้วก็พอมานั่งกดพิมพ์ที่วัดเขาบางทราย นะครับ แล้วก็เข้าไปเข้าพิธีครั้งที่สอง นะครับ ในพิธีใหญ่ ห้าธันวาสองห้าหนึ่งสาม นะครับ ที่วัดเทพศิรินทร์อีกทีหนึ่ง นะครับ พระทำถ้าเป็นพิมพ์ลงรักปิดทองเนี่ยนะครับ เขาจะกด พิมพ์ที่ที่โบสถ์นะครับ ที่โบสถ์ที่ ที่วัดเขาบางทรายนะครับ โดยที่มีการล้อมสายสิญจน์นะครับ แล้วก็กดพิมพ์กันนะครับ คนที่เข้าไปกดเนี่ย ก็ต้องเอ่อรับศีลรับพรนะครับ แล้วก็ มี มีจำกัดคนนะครับ ค่อนข้างเคร่งครัดในการเข้าไปกดพิมพ์ ที่ชุดนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นพิมพ์ที่ มีการโรยตะไบทองด้านหลังด้วยนะครับ ก็ได้ข่าว ทราบมาว่าเป็นเอาตองแท่งมามา มาฝนตะไบนะครับ แล้วก็โรยด้านหลัง นะครับ นอกจากโรยผงตะไบทองคำนะครับ ท่านเจ้าคุณนอก็ได้ให้ เกศาของท่านนะครับ ที่ท่านรวบรวมไว้เนี่ยก็ให้ให้มาให้มาด้วยนะครับ ในการร่วมสร้างพระชุดนี้นะครับ ชุดไตรภาคี นะครับ พระค่อนข้างดีไซน์ออกมา ค่อนข้างวิจิตรนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะลงรักปิดทองขึ้นมา ก็ยิ่งสวยขึ้นไปอีกนะครับ ลองชมดูนะครับ อันนี้อันนี้จะเป็นพิมพ์พระแก้วนะครับ พิมพ์พระแก้ว พิมพ์พระแก้วเนี่ย เป็นทรงฤดูฝนนะครับ ทรงฤดูฝนนะครับ มีชฎา พื้นจะเป็นลงรักดำนะครับ รับรักดำ ลงรักดำ แล้วก็ ปิดทองนะครับ ทองคำเปลว ใบหน้าค่อนข้างติดชัดเจนนะครับ ชัดเจนอูม นะครับ หน้าตา พระชุดนี้จะค่อนข้างสวยนะครับ สวยทีเดียว สวยทั้งสามพิมพ์นะครับ ส่วนทั้งสี่พิมพ์เลยดีกว่านะครับ สวยทั้งสี่พิมพ์ นะครับ พุทธลักษณะ ของพระแก้วมรกตนะครับ ปางสมาธิค่ะ สมาธิราบนั่งบนบัลลังก์ นะครับ ปิดทองสวยงาม นะครับ ลงรักดำเก่าที่พื้นนะครับ รักรักเกาะแน่นตัวนะครับ รักเกาะเกาะได้ดีนะครับ ไม่ค่อยหลุดล่อนอะไรนะครับ เกาะได้ดี นะครับ มีหลุดบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยจะเกาะได้ดีทีเดียวนะครับ ตัวรัก ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังผิวเปิดนี่จะเห็นเนื้อพระ พระจะค่อนข้าง มีมวลสารนะครับ มีมวลสาร นะครับ ออก ออกสีอมเหลืองนะครับ ออกสีอมเหลือง นะครับ ออกสีอมเหลือง อันนี้พระอย่างนี้จะไม่ได้ใช้นะครับ พระถ้าใช้เนี่ยถ้าถ้าใช้โดยไม่สัมผัสเนื้อนะครับ เอ่อก็อาจก็จะมีไอเหงื่อมีอะไรเป็นเป็นเม็ดเม็ดผดๆนะครับเป็น ขึ้นมานะครับ แต่อย่างเงี้ยแสดงว่าวางไว้ไม่ได้ใช้อะไร จะเห็นว่ามีเกศาอยู่นะครับ แล้วก็ต้องสังเกตที่เกศาด้วยนะครับเพราะว่าเกศาของเจ้าคุณนอนเนี่ย เอ่อเรียกได้ว่าท่านก็เป็นพระอรหันต์นะครับจะดูเหมือนพระธาตุนะครับจะใสๆนะครับ จะมีสีน้ำตาลอมแดงแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีสีขาวนะครับ สีขาวก็จะขาวใสเหมือนเอ็นตกปลาเลยนะครับแต่ว่าจะเส้นเล็กนะครับเส้นเล็ก จะเส้นเล็กมาก อันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลแดงนะครับ แล้วก็ใส ยันนะครับด้านหลังจะเป็นยันยันน้ำเต้าเจ้าคุณนอนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นทองคำโรยนะครับตะไบทองคำ โรยด้านหลังองค์นี้ค่อนข้างโรยโรยค่อนข้างเยอะ นะครับคนกดก็ค่อนข้างจะเรียกว่าหนักมือ นะครับโรยหนักมือเป็น จึงติดทองคำค่อนข้างเยอะองค์นี้บางองค์ก็จะมีติดปะปลายนะครับ ไม่เยอะแต่องค์นี้ถือว่าเยอะนะครับ ต้องสังเกตเส้นต่างๆนะครับจะค่อนข้างคมชัดเส้นลายยันนะครับ คมชัดนะครับแล้วก็เนื้อหา จะออกเป็นเนื้อผงนะครับเนื้อผง ไม่ได้แกร่งอะไรเหมือนพระสมเด็จเก่าๆนะครับแต่ว่าจะจะเป็นเนื้อผง ครับอมเหลือง โอเค พระแก้วมรกต ชุดไตรภาคี ยุวพุทธิสมาคม ชลบุรี เจ้าคุณนอสองห้าหนึ่งสามขอบคุณครับ